ตอนนี้ช่องพิตะก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ แค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติม แค่กดตรงลิงก์ก็สามารถติดต่อสอบถามได้แล้วนะครับ โอเคครับผมและก็วันนี้มาพบกับ ARK Survival Evolved PC กันต่อนะครับ และวันนี้เนี่ยผมจะมาทำเป็นคอนเทนต์ของเป็น part สำหรับแบบเป็น part พิเศษอ่ะก็คือเป็น EP พิเศษนั่นแหละ ก็แบบถึงจะเป็น part 5นะครับ EP 5 ก็จริงแต่ว่าผมจะทำเป็นคอนเทนต์พิเศษเลยนะ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการจับไอ้พวกอัลฟานะครับ และอัลฟาที่ผมเล็งไว้ก็คือ Alpha Raptor และ Alpha Carno แล้วก็จะมี Alpha T-Rex ด้วยนะครับ ก็จะมาดูกันนะว่าเราจะเจอไหม จะเจอพวกนี้ไหม ก็ ผมเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมเจอบ่อยมากนะ แต่ว่าวันที่เราจะมาจับมันจริงๆเนี่ยจะหาตัวมันเจอหรือเปล่า และก็ตอนนี้ผมก็ได้เจออัลฟาตัวแรกนะครับ ก็คือ Alpha Raptor นะ เวลเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวนะ เอ้าเมื่อกี้ยังส่องเจออยู่ แต่ตอนนี้ส่องไม่เจอ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลงไปจับมันเลยนะ ส่วนวิธีการจับเนี่ยเราจะไม่สามารถจับด้วยวิธีการยิงให้แบบให้มันสลบได้นะครับสำหรับการจับอัลฟา มีวิธีเดียวเท่านั้นนะก็ใช้คำสั่งเท่านั้นเนี่ยหรือไม่ก็อาจจะลง mod เห็นผู้ใน YouTube เห็นเขาน่าจะลง mod มั้งที่เขาใช้ปืนยิงให้สลบ แต่ว่าวิธีการจับเนี่ยก็คือคำสั่งนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยจับนะ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมยังไม่เคยใช้คำสั่งจับอัลฟาเลย เดี๋ยวผมจะมาลองดูนะ จะมาทดลองดูว่าจะทำได้ไหม อัลฟาก็จะอยู่ตรงนี้ เวลเท่าไหร่ไม่รู้นะ Alpha Raptor เอามันตีเราละ ถ้างั้นผมจะเริ่มพิมพ์คำสั่งเลยนะ ให้เห็นชื่อมันด้วยนะก่อนอื่น เดี๋ยวตอนนี้นี่ไงเห็นชื่อมาแล้ว เอาเดี๋ยวมันตีเราให้กระเด็น คือตอนนี้ผมไม่ได้เปิด God นะ เอาจริงก็มันตีเนี่ยก็เข้า damage ผมเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวนะ พอผมพิมพ์แล้วเนี่ยทำไมชื่อไม่อยู่ใกล้เนี่ย แต่ก็น่าจะได้อยู่ กด enter อ้าว เรียบร้อยนะครับ อัลฟาก็เป็นของเราเรียบร้อยแล้ว ดูดิ เลเวล 84 ถือว่าเลเวลเยอะพอตัวนะ เมื่อกี้ยังตีเรารัวๆ ต่อยไปเมื่อกี้ไม่สวนกลับด้วย ตอนนี้คือมันเป็นตัวของเราเรียบร้อยนะครับ ชื่อจะเป็นสีเขียว ทุกคนเห็นใช่ไหม แล้วก็การจับอัลฟานะครับ เราจับเสร็จเนี่ยเราสามารถขี่มันได้เลยนะ เราไม่จำเป็นต้องใส่อานเนี่ย ประมาณนี้เลย นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมจะมาจับอัลฟาแล้วก็มาขี่เนี่ย ไม่เคยขี่อัลฟาเลยตั้งแต่เล่นมา เดี๋ยวมาดูค่า stat นี้ เลือดของมันอยู่ที่ 12,000 เลย โอ้โห damage อยู่ที่ 747 และก็ speed 153 นะครับ แต่ stamina เหมือนจะน้อยอยู่ และก็กระเป๋าเนี่ยก็น้อยนะครับ damage เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะกับเลือด แล้วก็ speed เนี่ยน่าจะเยอะอยู่นะ โอเค ทีนี้เราก็ได้อัลฟาตัวแรกแล้ว ไหนมาขี่ดิ โอ้โห วิ่งเร็วมาก speed เร็วเกิน เฮ้ย ตัวอะไรมาตี ตัวอะไรมาตี ตัวอะไรมาตีนก คอมปี้ คอมปี้ เอ้า ตีนไม่โดน เดี๋ยวนะ มันยังตีไม่หยุดอีกตีไม่หยุดอีกนี่ ตายหมด คอมปี้นี่ไอ้พวกนี้สำคัญมากเลยเวลาอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยคือเก่งมากๆเลยอะ แต่เวลาอยู่ตัวเดียวไม่ตีนะอ้าวเรียบร้อยครับเต่าตาย อ้าวมันแท้ศพไม่ได้นะ ใช่ไหมเนี่ยมันแท้ศพไม่ได้ โอ้ยโอ้ยเราหิวเราหิว อัลฟาไม่สามารถแท้ศพได้เหรอหรือว่าผมบั๊ก ตอนนี้เวลของเราก็เพิ่มขึ้นแล้ว เวลขึ้นเพิ่มขึ้นมา1ขั้น แล้วก็เพิ่มเลเวลไปนะครับ โอเคทีนี้เราก็ไปหาตัวใหม่ที่จะตี อัลฟาเนี่ยไม่น่าแท้ศพได้นะใช่ไหมเดี๋ยวมาตีดีโลดิ เอาตีไม่โดน เรียบร้อยเรียบร้อยแท้ศพไม่ได้นะครับอัลฟา เพราะงั้นถ้าเราอยากให้เนื้อมันเนี่ยมันก็เราก็ต้องลงไปแท้ศพด้วยตัวเองแล้วก็เอาเนื้อมาให้มันเองนะครับ อ้าวไอ้นี่หาเรื่องอัลฟาใช่ไหมหาเรื่องใช่ไหม กดคลิกขวาไม่ได้นะครับอัลฟาไม่มีท่าโจมตีแค่ท่าเดียวก็คือท่าตบแค่นี้เพราะว่าปกติแรปเตอร์มันจะสามารถกระโดดขบได้ใช่ไหม แต่อัลฟาไม่สามารถกระโดดขบได้ เอาเดี๋ยว โดนมันผลักออกมา ดิโปโดคัสดิโปโดคัสตาย แต่แท้ศพไม่ได้แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เวลเราเพิ่มขึ้นมาอีกขั้นละ อันนี้ก็คืออัลฟาตัวแรกของเราก็เป็น raptor ออร่ามันสวยมากเลยนะใช่ไหม ผมเคยคิดไว้นะตั้งแต่เล่นใน mobile เก่าเนี่ยอยากจะจับอัลฟามากแต่มันจับไม่ได้ ทีเล็ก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 หรือจะสู้อัลฟาสเตโกสเตโกมุดหัวมาทำไมนี่ตายหมด แล้วก็ตรงนี้คาโน่คาโน่ตาย เรียบร้อยหมดเลยนะครับอัลฟาโหดมากเลย ถือว่าเป็นความภูมิพอใจที่โอเคเลยนะผมอยากขี่อัลฟามานานแล้ว แต่นี่เนี่ยยังไม่เคยขี่เลยเล่นใน mobile เก่ามันไม่มีให้ขี่ไม่มีให้จับด้วย พอมาเล่นใน PC เนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันมีคำสั่งให้จับด้วย โอเคถ้างั้นเราจะเอาอัลฟาแรปเตอร์ตัวนี้ไปไว้ก่อนนะครับถ้างั้นเราก็จะไปหาตัวต่อไปกันต่อเลยนะ ต่อไปเนี่ยผมกะว่าจะหาคาโน่และก็ทีเล็กแต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะ แต่ว่าตอนที่เราบินเล่นน่ะเจอบ่อยมากอะแต่พอจะมาหาจริงเนี่ยก็หายากอยู่นะผมได้บินข้าม map มาเลยอะกว่าจะเจอไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวไอ้ตัวนี้จะจอดไว้แถวนี้แหละ ถ้างั้นเป้าหมายต่อไปเราก็จะไปตามหาพวกคาโน่หรือว่าทีเล็กกันต่อเลย โอเคเหมือนผมจะเจอนะครับตอนนี้สีแดงแจ๋เลยสวยมาก เวลเป็นเวล40นะกำลังตีกับแมมมอสอยู่เฮ้ยเดี๋ยวโอเคตัวนี้ นี่ไง เหมือนยูไทจะควบคุมมันอยู่นะใช่ไหม มันเป็นบริวารของยูไทแลนนัทอะ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่ายูไทแลนนัทเนี่ยบริวารมันเยอะก็จริงนะแต่ยูไทบางตัวเนี่ยคือเวลน้อยมากอะแล้วก็มีคาโน่ที่เวลสูงกว่ามาเป็นบริวารอะ เฮ้ยเดี๋ยวหมาป่า ใน PC เนี่ยยูไทแรนนัสมันจะมีคาโน่เป็นบริวารนะครับต่อให้มีอัลฟาคาโน่เนี่ยก็เป็นบริวารมันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเคลียร์สัตว์ตรงนี้หน่อย มา ยิงเดี๋ยวยิงไปนี่ไงคาโน่ แล้วก็ เดี๋ยวกระสุนเหลือน้อยเฮ้ยมันเลงเราละอ้าวไม่ใช่ไปตีชาลี เดี๋ยวผมกลัวยิงโดนมันมากเลยยิงไอ้นกนี่ดีกว่าโดน ไม่ตายอีก เปลี่ยนกระสุน ยิงอีกอ้าวไม่โดน อ้าว กระสุนหมด <laughs> เดี๋ยวนะ ปืนที่ผมใช้เมื่อกี้แรงมากนะครับคือผมได้มาจากไอ้ supply drop นะแต่ว่ากระสุนหมดละเราทำเอาไว้แค่นี้ เฮ้ยเดี๋ยว ไปไกลๆเลยไปไอ้นก กระเตน มันจะสลบ <laughs> ผมยิงลูกดอกยาสลบใส่มันนะ โอเคเดี๋ยวมาทำการจับไอ้นี่ต่อเลย โอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว พิมพ์ต่อเลย พิมพ์คำสั่งนะแต่ว่าชื่อมัน ไม่มาอยู่หน้าจอเราแต่มันตีเรารัวเลยตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ผมต้องทิ้งคำสั่งก่อนไหมเนี่ยเอ้ย มีคาโน่มาตีอีกแล้วเดี๋ยวถอยก่อน อันนี้ลำบากของจริงนะเดี๋ยวต้องเคลียร์คาโน่ก่อน ยิงให้สลบดีไหมเอ้ยเดี๋ยวจะโดนอัลฟาด้วย เดี๋ยวเราไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่า ผมคิดว่ามันน่าจะตามเรามาอยู่นะอัลฟา วิ่งเร็วมากเลยวิ่งหนียังไงก็ไม่ทัน คาโน่ใน PC เนี่ยจะตีติดบีนะครับเวลาควิด มันตามมาละ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันตีนกแล้วละโอเคให้นกเป็นตัวแท้ง น่าจะได้อยู่เอ้าหันมาสนใจเราอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรชื่อมันอยู่ตรงหน้าอยู่เอ้า ตีโอ้ยชุดเกราะแตก เฮ้ยเดี๋ยวนะ ชื่อมันไม่มาอยู่หน้าจอเราด้วย เวลาพิมพ์คำสั่งเนี่ยต้องให้ชื่อมันแบบมาตรงไอ้ตรงเป้าหน้าจอเราแบบนี้นะเนี่ย ถ้าชื่อไม่ตรงเนี่ยก็คือเราจับไม่ได้นะครับกด tame ยังไงก็ tame ไม่ได้ เฮ้ยเลือดเราลดรัวแล้วนะ มันใช่ไหมเนี่ย เกราะแตกแล้วเจ็บเอ้ยเอ้ยเราจะตายไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมว่าผมต้องไปเปิดก๊อตได้แหละ ถ้าไม่เปิดก๊อตเนี่ยคงไม่ได้เอ้ยเอ้ยถ้าใช้หอกพิษเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ผล เพราะว่าหอกพิษเนี่ยมันจะให้ค่าสลบอย่างเดียว เดี๋ยวนะมี raptor มาด้วย ตอนนี้ใจเราเต้นตึกตักตึกตักเลย เกือบตายนะครับ มันตีเกราะแตกเนี่ยคือแบบ damage เข้ารัวๆเลย โอเคผมเปิดก๊อตไปแล้ว ได้ไหม นี่ตีให้หมาตายไปเคลียร์พื้นที่ด้วย มันมาแล้ว มาแล้วใช่ไหมถ้างั้นก็เตรียมเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดก๊อตไปแล้วนี่ อ๋อผมไปเปิดก๊อตตรงตัวนกโอ้โห ถ้าเราขี่อยู่บนรังสัตว์เนี่ยถ้าเราเปิดก๊อตเนี่ยมันก็จะไม่ล่องหนเหมือนเดิมนะก็จะไม่เป็นเทพนี่ไงเรียบร้อยผมเปิดก๊อตไปแล้ว เดี๋ยวนะทำไมมี raptor มาด้วยเนี่ย เฮ้ยดีโลก็มา เราจะกด tame โดนตัวไหนล่ะทีนี้ ถ้างั้นขอใช้หอกพิษเลยแล้วกัน ถ้าโดนเจ้าอัลฟาเนี่ยคงไม่น่าตายมาจิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มเอาไม่หลับอีกไม่หลับอีกไม่หลับอีก หลับไปดิเวล100เลยโอ้โหถึกมากถึกมาก เอาหอกพัง โอ้ค่าสลบมันเยอะมากนะไอตัวนี้ถ้างั้นเรา tame ต่อเลยอ้าววิ่งหนีไปแล้ว ถ้างั้นก็โอเคเลย มา tame อัลฟาคาโน่กันต่อเลยขายนี้แหละเราน่าจะได้แล้วเอ้าไม่ได้ อ๋อเรากดผิดเราลืมใส่ตัว E ปะหรือตัว C เดี๋ยวใหม่ อันนี้คือคำสั่งนะครับคำสั่งของการ tame สัตว์นะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนี่ไงได้แล้ว สุดท้ายก็มาเป็นลูกรักของเราจนได้เท่านี้เราก็สามารถขี่มันได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะครับขอแค่เรากดพิมพ์คำสั่ง tame เนี่ยก็สามารถมาเป็นลูกรักเราเลยนะ เราก็สามารถจับได้แล้ว โอ้มันเล่นเราเกือบตายเลยถ้าผมไม่เปิดก๊อตเนี่ยผมว่าผมตายไปนานแล้วเชื่อไหม ทีนี้เราก็สามารถขี่มันได้แล้วโอ้โห speed โคตรเร็ว นี่คือ speed ของอัลฟาคาโน่นะครับ ตัวอัลฟาเนี่ยมันจะมีความใหญ่โตยิ่งกว่าไอตัวธรรมดาเยอะเลยนะอย่างเช่นคาโน่หรือ raptor เนี่ยถ้าตัวอัลฟามันจะตัวใหญ่กว่า raptor กับคาโน่ธรรมดาทั่วไปนะ ถ้าโจมตีก็จะเหมือนคาโน่ทั่วไป กดคลิกซ้ายจะเป็นกัดคลิกขวาจะเป็นการขวิด แต่ไม่ติด beat อ้าวเฮ้ย แต่ตอนมันตีเรามันติด beat วะ หรือว่าผมโดนคาโน่ตัวไอตัวลูกของมันวะ ไอคาโน่ธรรมดาเนี่ยเลยตีผมตอนติด beat ตอนนั้น ถ้างั้นเราจะไปล้างแค้น คาโน่ตัวไหนตัวข้างหน้าใช่ไหม ก่อนหน้านี้ตีเรานี่ มามีคาโน่2ตัวอีก คาโน่กับอัลฟา ดูดิ ลองดูดิ ราชินีกับ ลูกกระจอกมาตีกันเอกาเทเรียมตาย แล้วก็น่าจะเป็นไอ้นี่นะที่มาตีเราตอนนั้น มานี่ไงคำเดียวตาย โหดมากเลยนะอัลฟาเนี่ยเอ๊ะ เดี๋ยวนะไอหมูป่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนมันแทะตูด เฮ้ยโดนมันแทะตูดเดี๋ยว เฮ้ยยิงยากจังวะหันไปตีมันดิ เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ตายแน่มึงตายแน่มึงเฮ้ยถึกจังเออเรียบร้อย หมูป่าเนี่ยมันถึกหน่อยนะครับเพราะว่ามันสามารถฮิวได้นะหมูป่า มันก็เลยดูถึก โอเคเวลขึ้นเพิ่มขึ้นมาอย่างเยอะเลยเดี๋ยวเราอัพเลือดอัพ damage อัพกระเป๋าให้เยอะๆเลือดตอนนี้ก็อยู่ที่ โอ้โหเยอะอยู่นะ 16,000 ก็ถือว่าไม่แย่นะครับก็เพิ่ม damage ไปอีก ถ้าเราเพิ่มแบบเยอะๆหน่อยเพิ่ม damage เพิ่มเลือดเยอะๆเนี่ยมันโค่นกีก้าได้เลยนะอัลฟาเนี่ย โอเคถ้างั้นผมจะเอาตัวคาโน่ตัวนี้เอาไปวางทิ้งไว้อยู่แถวนี้แหละ แล้วเราจะไปหา Alpha T-Rex กันต่อนะแต่ไม่รู้จะเจอไหม ตรงนี้แหละ ถ้างั้นผมก็จะขออนุญาตไปหา Alpha T-Rex นะครับ โอเคแล้วก็สุดท้ายแล้วผมก็หา Alpha T-Rex ไม่เจอนะแต่ที่ได้มาก็คือ Alpha Carno อีกตัวและ Alpha Raptor อีกตัวนะครับ Alpha Raptor เนี่ยอาจจะเวลน้อยอยู่แต่ว่า stat เนี่ยก็ไม่เลวเลยนะไม่แย่เลย เอาง่ายๆ stat มันไม่น้อยเหมือนเลเวลอะ โอเคเราได้มา4ตัวทั้งหมดถึงจะไม่เจอ Alpha T-Rex คือผมข้าม map อ้อมไปทุกพื้นที่อะตรงที่ไหน T-Rex เกิดอะแต่ก็ไม่เจอ แม้แต่เกาะคาโน่ผมก็ไปนะแต่ไม่เจอ แต่ว่ามาเจอกีก้าอยู่บนเขานี่แหละตัวหนึ่ง เวล100กว่าถือว่าแบบ เป็นอะไรที่ shot feel มากเลย สักวันเดี๋ยวผมจะมาจับกีก้าเนี่ยบอกเลย โอเคตอนนี้เวลเพิ่ม เดี๋ยวผมว่าผมจะพาพวกอัลฟาพวกนี้ไปฟาร์มเวลดูนะจะไปบุกไอ้ดินแดนหิมะดู เฮ้ยมาดูมุมนี้นี่ ไอตัวสีแดงเนี่ยเหมือนไดโนเหมือนคาโน่ในไดโนเสาร์ 2000ป่ะทุกคน เนี่ยรูปร่างมันตัวใหญ่ด้วย โอเคไอตัวนี้เลเวลเพิ่มอัพอะไรดี คือผมอัพทั้งเลือดทั้งอะไรทั้ง stat พวก damage อะไรผมอัพไปหมดแล้วนะ ทีนี้ เราจะขี่ไอตัวไหนดี เดี๋ยวผมว่าผมขี่ไอตัวแดงดีไหมหรือจะขี่ raptor ดี ในการบุกแดนหิมะแต่ข้อเสียอัลฟามันมีอย่างหนึ่งนะมันแทะศพไม่ได้เนี่ยดิ เราต้องลงไปแทะเองอะ หลังจากไอ้จบ part นี้ผมก็กะว่าจะเอาเก็บไว้ในโปเกบอลหรือไม่ก็จอดทิ้งไว้แถวนี้แหละ ถ้าหากเรากลับไปด้วยเนี่ยมันจะผิดธรรมชาติมากเลยนะ โอเคไม่ไงไอ้นี่อยากเข้ากล้องใช่ไหมอยากเข้ากล้องตายซะ ไอ้นี่ก็ด้วยไอ้นี่ก็ด้วย ไอ้นี่ก็ด้วย เรียบร้อยตาย โดนฝูงอัลฟาลุม ไปพวกเรา เดี๋ยวนะ มันลุมแท้ศพใหญ่เลยแต่ว่ามันแท้ไม่ได้อะทุกคน เดี๋ยวเรียกมันตามมาเอานกเรามาด้วย ถ้างั้น นกเรามันบินตามอ่ะ เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะเอานกไปจอดไว้ไกลหน่อย แล้วจะเรียกไอ้พวกนี้ตามมา อันนี้คือผมมาทดลองเล่นๆนะครับทดลองการจับอัลฟานะอาจจะไม่แบบ มันอาจจะไม่ต่อจาก EP ที่แล้วนะเพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยเราคือไปจับนกอาเจนใช่ไหมล่ะ และ EP นี้นะผมก็เรากะว่าจะจับทีเล็กแต่ว่าไม่ได้จับนะครับผมมาจับอัลฟาแทน แต่ EP part หน้าเนี่ยน่าจะจับทีเล็กนะทีเล็กเนี่ยผมกะจะเอามันมาผสมไข่เพื่อไปจับงูให้ดูด้วย งูเนี่ยคือตัวที่เรายังไม่เคยทดลองเลยในช่องผมเนี่ยยังไม่เคยจับงูสักครั้งอ่ะเพราะว่าการเล่นมาเนี่ยมีแต่เล่นใน mobile เก่าอ่ะ ไม่เคยเล่นใน PC หรือว่า Ultimate Mobile เลย โอเคตามมาพวกนาย เต่าตีเต่าให้ตายตีมัน ตีมัน เรียบร้อย อ้าวไม่ยอมมาอีก ตามมาดิมัวแต่แท้ศพ วิ่งเร็วมากนะครับอัลฟา เราจะบุกเข้าไปในดินแดนหิมะเลย อ้าวเดี๋ยว ตามมาหมดทุกตัวไหมเนี่ย อ้าวแล้ว raptor ล่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงอ้าวอีกตัวหาย เฮ้ยอีกตัวไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว หรือว่ามันยังแท้ศพไม่เสร็จอีก เฮ้ยหาไม่เจอ ผมว่าอยู่ตรงจุดไอจุดเดิมแน่เลยพยายามแท้ศพเต่าอยู่แน่เลย ใช่ไหม นั่นไงว่าละ ต้องรีบตามเพื่อนไปดิมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ไป ถือว่ายังกระโดดได้อยู่นะอัลฟาเดี๋ยวนะ หนัก กระเป๋าหนักเฉยอะกระเป๋ามันน้อยมากนะครับ เราต้องอัพกระเป๋าด้วย โอเค ทีนี้ก็สามารถตามเพื่อนไปได้แล้ว โอ้โห speed อะไรวะเนี่ย วิ่งเร็วมากเลย คือถ้าใครมันยังไม่เคยลองเนี่ยก็สามารถไปลองจับได้นะครับ Alpha Raptor Alpha Carno Alpha T-Rex ด้วย อัลฟาเนี่ยผมชอบตรงที่แบบมันเท่สีมันก็สวยตัวมันก็ใหญ่ใหญ่กว่าปกติอ่ะ มันผิดไดโนเสาร์ไปเลยนะอัลฟา แต่ว่าถ้าหากเรามีไว้กันบ้านเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากเอาเดี๋ยวนะ เฮ้ย จะแท้ศพไปอย่างนี้ตลอดไม่ได้นะถ้างั้นผมทิ้งพวกนี้ไปเลยแล้วกัน งั้นให้มันอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะบุกแดนหิมะด้วยตัวคนเดียวเลย อ้าวเฮ้ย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 เอาเหรอเอาเหรอ raptor ไปมุ่งหน้าเข้าสู่แดนหิมะ มาดูซิว่าตัวไหนมันจะสามารถเอาชนะเราได้ไหม อ้าวยูไท ตรงนี้มียูไทและนัด มาโอ้ยตัวใหญ่มากแต่โดนคำเดียว ยูไทในเกมนี้ตัวใหญ่มากนะ เกือบน่าจะเกือบพอๆกับทีเล็กหรือไม่ก็เท่าเลยมั้ง แมมมอส แล้วก็ฝูงคาโน่ตายหมดเรียบร้อย อ้าวไอตัวนี้ไอตัวตุนตาย ตรงนั้นฝูงคาโน่อีก พวกนี้เป็นสมุนยูไท ลูกสมุนยูไทนะพวกนี้แต่ไม่รู้หัวหน้ามันอยู่ไหนหรือว่าตัวที่เราฆ่าไปก็ไม่รู้ เดี๋ยวยูไทนัสเนี่ยสักวันเดี๋ยวผมจะมาจับด้วยนะ แล้วก็เมกาเทเรียม ไม่ไงไม่ไงตาย ตรงนี้มีกวางสีเขียวด้วย สีแบบแสบตามากเลย แมมมอสแมมมอสไม่ไงตาย แล้วก็แมมมอสอีกตัว เรียบร้อยตาย โอเคตอนนี้ผมก็จะเคลียร์เนื้อให้มันหน่อยนะตอนนี้มันเริ่มหิวมากแล้ว เนื่องจากว่ามันไม่สามารถแท้ศพได้นะครับเราก็ต้องแท้ให้มันด้วยตัวเองนะ เดี๋ยวอัพขึ้นไปหมดเลยเลือด 80,000 damage ก็เยอะมาก อ่ะถ้างั้น สำหรับ part นี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรมากแล้วนะ สำหรับการจับอัลฟาก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ